สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เริ่มกันที่เรื่องของเอ่อ Facebook กันก่อนนะครับ คืออันนี้เป็นข่าวในสหรัฐนะครับ น่าสนใจน่าสนใจว่า มีข้อเสนอให้มีการผ่านกฎหมายนะครับในสภาคองเกรส ของสหรัฐนะครับ สภาผู้แทนของสหรัฐนะครับ มีข้อเสนอให้มีการ ผ่านกฎหมายซึ่ง สร้างความไม่พอใจให้กับบริษัท Meta นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทแม่ของ Facebook คราวนี้ความไม่พอใจของเขาเนี่ย ถึงขั้นที่มีการขู่ว่าอาจจะมีการ ถอน News Feed นะฮะหรือข่าวออกจาก Facebook นะฮะ ที่เขาไม่พอใจมันเป็นร่างกฎหมายที่สภาคองเกรสกำลังพิจารณาอยู่ว่าด้วยการแข่งขันและการคุ้มครองสื่อสารมวลชน หรือ Journalism Competition and Preservation Act นะฮะ ไอ้กฎหมายนี้มีชื่อย่อว่า เจ ซี พี เอ ซึ่ง มันเป็นข่าวในสหรัฐอเมริกาเล็กน้อยนะฮะ มันเป็นข่าวในไทยนิดหนึ่งแต่แต่ว่าผมมีความ รู้สึกว่าถึงแม้ว่ากฎหมายฉบับนี้มันอาจจะไม่ได้ผ่านอะไรเนี่ย มันก็เป็นเรื่องซึ่งน่าสนใจว่า องค์กรภาคประชาสังคมเขาล็อบบี้ให้นักกฎหมาย ผ่านร่างกฎหมายซึ่งมีผลต่อการใช้ชีวิต ประจำวันของพลเมืองทั่วไปซึ่งเป็น user เป็นลูกค้า ของ Facebook เนี่ยนะฮะเอาง่ายๆก็คือว่ามันมีมันมีการล็อบบี้ให้สภาคองเกรสเนี่ยผ่านกฎหมายฉบับนี้ด้วยการ ล็อบบี้ผ่าน เอ็น จี โอ ด้านสื่อสารมวลชนแล้วแล้วถึงเวลาก็ดูเหมือนว่าไอ้กฎหมายมันไม่น่าจะผ่านอย่างน้อยผมเชื่อว่ามันคงไม่ผ่าน แต่ว่าอย่างไรก็ดีไอ้ความที่กฎหมายมันอาจจะผ่านได้เนี่ยแค่นั้นเนี่ยก็เป็นความเสี่ยงมากพอสำหรับ บรรดา user ของบริษัทเอกชนซึ่งให้บริการ อย่างดีเยี่ยมทั่วโลกแล้วนะฮะคือในขณะที่ผมบ่นถึง Facebook หรือ Twitter หรือ Google หรือ YouTube อะไรบ่อยๆเนี่ย ไอ้สิ่งที่ไม่ควรจะมีก็คือการแทรกแซงจนการออกกฎกติกาที่ทำให้เขาประกอบธุรกิจไม่ได้ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชีวิตของเรามันมีคุณภาพสูงขึ้นเพราะ การให้บริการของบริษัทเอกชนนะต่างๆเหล่านี้นะซึ่งอันนี้เป็นธีมของรายการนี้ในวันนี้นะฮะก็คือว่าการไม่ละเมิดสิทธิ์ของบริษัทเอกชนนะครับผู้ซึ่งเป็นเจ้าของเงินในการลงทุนนะฮะ แอนดี้สโตนหัวหน้าฝ่ายนโยบายการสื่อสารของ Meta นั้นทวีตข้อความว่าหากสภาคองเกรส ผ่านร่างกฎหมาย เจ ซี พี เอ Facebook จะถูกบังคับให้ต้องพิจารณาถอดข่าวออกจากแพลตฟอร์ม แทนที่จะต้องยอมจำนนต่อการเจรจาที่ไม่เป็นธรรมที่ไม่คำนึง ว่าทาง Facebook ได้จัดหาช่องทางสำหรับการสื่อ ต่างๆผ่าน traffic และยอดสมาชิกที่เพิ่มขึ้น ร่างกฎหมาย เจ ซี พี เอ ในสหรัฐเนี่ยนะฮะ ยังไม่ตระหนักถึงข้อเท็จจริงที่ว่าสำนักข่าวต่างๆก็เผยแพร่เนื้อหาของพวกเขาบนแพลตฟอร์ม Facebook ของเรา เพราะพวกเขาได้ประโยชน์ นะได้ประโยชน์ จากเรื่องนี้ไม่ใช่เราคราวนี้สมาคมซึ่งเป็น เอ็น จี โอ สื่อในสหรัฐเนี่ยนะฮะ ซึ่งเอาจริงๆก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ได้สำคัญหาอะไรเลยนะฮะ ไม่ได้ทำอะไรที่ดีกับประชาชน ไม่ได้ให้บริการประชาชนเลยแต่ว่าอ้างตัวเป็นตัวแทนของสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ไปล็อบบี้ ด้านกฎหมายคราวนี้หนึ่งในเหตุผลที่สหรัฐอเมริกานั้นเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วเนี่ย แล้วก็มีการให้บริการที่ดีจากบริษัทเอกชนเนี่ยก็เพราะว่าไม่มีเพราะก็เพราะว่า เอ็น จี โอ แบบเนี้ย ไม่ค่อยมีอิทธิพลต่อการผ่านกฎหมายในสภานะฮะ ที่ผมพูดถึงเนี่ยนะฮะเชื่อว่ามันจะไม่ไปไม่ผ่านในรูปแบบที่ องค์กรเนี่ยเขาเสนอให้ผ่านนะฮะ ไม่งั้นประชาชนก็จะเดือดร้อนผู้ใช้ Facebook สมาคม News Media Alliance ซึ่งเป็นตัวแทนของสื่อสิ่งพิมพ์นะฮะหรืออ้างตัวเองว่าเป็นตัวแทนของสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ย ซึ่งก็ดันอ้างตัวเองว่าเป็นตัวแทนของประชาชนอีกทีหนึ่งเนี่ยนะฮะ มันนี่คือสันดานขององค์กรแบบนี้นะฮะ ทำให้ประชาชนเดือดร้อนโดยอ้างว่าเป็นตัวแทนประชาชนนะฮะ ขออภัยนะฮะวันนี้ผมจะแรงนิดนึงนะฮะเพราะว่ามันมีหลายหลายประเด็นเหลือเกินแล้วก็มันก็เกี่ยวเนื่องกันหมดนะฮะ สมาคม News Media Alliance ซึ่งเป็นตัวแทนของสื่อสิ่งพิมพ์กำลังเรียกร้องให้สภาคองเกรสเพิ่มร่างกฎหมายดังกล่าวเนี่ย เจ ซี พี เอ เข้าไป ในกฎหมายด้านความมั่นคงโดยให้เหตุผลว่าสื่อสิ่งพิมพ์ในสหรัฐไม่สามารถทนต่อการเอาเปรียบของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ได้อีกต่อไป และเวลาในการดำเนินการก็ลดน้อยลงไปทุกทีซึ่งหากสภาคองเกรสไม่รีบดำเนินการโดยเร็ว โซเชียลมีเดียอาจกลายเป็นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นโดยพฤตินัย ในที่ในขณะที่กลุ่มสมาคมต่างๆนะฮะกว่า สิบ แห่งไม่ว่าจะเป็น American Civil Liberties Union and Public Knowledge Computer Communications Industry Association เนี่ยก็เป็น สมาคมนู้นสมาคมนี้เนี่ยนะฮะ เรียกร้องให้สภาคองเกรสคว่ำร่างกฎหมายดังกล่าวเพราะให้เหตุผลว่าเป็นการสร้างข้อยกเว้นในการต่อต้านการผูกขาดให้องค์กรสื่อ อ่ะ คราวนี้เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วหลังจากที่รัฐบาลออสเตรเลียบังคับใช้กฎหมายที่มีเนื้อหาคล้ายกันที่มีชื่อว่า News Media Bargaining Code เนี่ย บริษัทเทคโนโลยีหลายแห่งรวมถึง Meta แล้วก็ Alphabet Alphabet ของ Google Meta Facebook เนี่ยนะฮะ ได้ร่วมลงนามในข้อตกลงกับบริษัทสื่อต่างๆกว่า สามสิบ ฉบับ เพื่อตกลงจ่ายเงินชดเชยให้กับบริษัทสื่อ สำหรับเนื้อหาข่าวที่ช่วยเพิ่มยอดคลิกและรายได้โฆษณาให้กับพวกเขา ท่านผู้ชมพอจินตนาการได้ใช่ไหมว่าทั้งหมดนี้จะจบลงอย่างไร ทั้งหมดนี้จะจบลงด้วยการที่บริษัทซึ่งมีตัวแทนเป็น เอ็น จี โอ ที่อ้างว่าเป็นตัวแทนสื่อเนี่ยบริษัทพวกนี้ เขาล็อบบี้ผ่าน เอ็น จี โอ บริษัทซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นเนี่ยล็อบบี้ผ่าน เอ็น จี โอ ให้สภาคองเกรสผ่านร่างกฎหมาย ที่เป็นภัยต่อโซเชียลมีเดีย giant อย่าง Meta Facebook เพื่อให้ในที่สุดแล้วเนี่ย Meta Facebook เนี่ยมาทำข้อตกลงโดยที่ยอมจ่ายเงินเป็นส่วนแบ่งรายได้ให้กับบริษัท ซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่คือวิธีการซึ่งทำกันนะครับแล้วก็ผมหวังว่ามันจะจบลงเช่นนั้นเพราะว่าไอ้สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการก็คือว่า ประชาชนจะต้องมีความสะดวกในในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารและ Facebook มันสะดวกในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารถึงแม้ว่ามันผูกขาดก็จริงเนี่ย มันผูกขาดแบบที่มันให้ความสุขกับประชาชน ถามว่าเดือดร้อนบริษัทซึ่งเป็นสื่อเดิมๆไหมเดือดร้อนฮะ เดือดร้อนไอ้ไอ้สื่อสื่อท้องถิ่นในสหรัฐก็เดือดร้อนเช่นเดียวกับเวลาผมผลิตเนื้อหาที่เนี่ย ผมผลิตเนื้อหาที่เนี่ยถามว่าเราได้รายได้ส่วนแบ่งจาก Facebook จาก YouTube ไหมก็ได้ แต่ว่าใครร่ำรวยใครร่ำรวยมากกว่า มันมันก็คือ YouTube กับ Facebook แหละเวลาเขาหาโฆษณามาลงได้ แล้วบังเอิญเขาเป็นยักษ์ใหญ่นะเขาเป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่เขาก็มีโฆษณาลงเยอะ เขาผูกขาดแพลตฟอร์มตรงนี้เพราะเทคโนโลยีของเขามันล้ำสมัยที่สุดแล้วมันเป็นที่นิยมที่สุด ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีของออสเตรเลียก็คือว่า Facebook ก็ต้องวิ่งไปแล้วก็เอาเงินไปให้ เอาเงินไปให้บริษัทเอกชนซึ่งไปล็อบบี้ให้รัฐบาลเนี่ยมาเล่นงาน Facebook สำหรับผมอันนี้มันโอเคคือผมไม่โอเคกับกฎหมาย เจ ซี พี เอ เลย แล้วประชาชนทั่วโลกที่ใช้ Facebook ก็ไม่ควรจะโอเคกับกฎหมายที่ใช้ ที่ที่ที่ออกแบบมาแบบที่ที่เรียกกันว่า เจ ซี พี เอ นี้แล้วก็ไม่ต้องกังวลในกฎหมายมันไม่ผ่านหรอกแต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เห็นก็คือขั้นตอนในการ พูดคุยกันนะฮะรวมไปถึงในการเอาควักเงินมาจ่ายในบริษัทเอกชนซึ่งเขาล็อบบี้ให้มีการผ่านกฎหมายเช่นนี้ ผมไม่ต้องการใช้เวลาเรื่องนี้นานเกินไปเพราะว่าวันนี้มันมีหลายเรื่องแต่ว่า เอาง่ายๆก็คือว่ามันเป็น Australian Model รัฐบาลขู่ที่จะเล่นงาน Facebook กรณีของสหรัฐเนี่ยรัฐบาลเขาไม่ขู่เล่นงาน Facebook หรอกนะฮะเพราะว่า รัฐบาลสหรัฐเขาไม่ได้ ชอบอดออกกฎกติกาที่ละเมิด สิทธิ์ของบริษัทเอกชนยกเว้นซะว่ามันจำเป็นจริงๆตราบใดที่บริษัทเอกชนนั้นให้บริการประชาชน อย่างค่อนข้างดีเยี่ยมนะฮะต่อให้มันผูกขาดนะฮะยกเว้นมันเป็นกรณีซึ่งเป็นธุรกิจดั้งเดิมซึ่งห้ามผูกขาดอยู่ แต่ว่าในกรณีเช่นนี้นะมันเป็นสภาคองเกรส ซึ่งพยายามที่จะ เบ่งกล้ามนิดนึงแล้วก็กดดันให้ Facebook เนี่ยไป ไปพูดคุยกับบริษัทเอกชนต่างๆซึ่งเดือดร้อน กับการที่ Facebook มันผูกขาดทุกอย่างไปหมดนะฮะ ก็เป็นว่า เจ ซี พี เอ เป็นกฎหมายซึ่ง กลัวว่าจะออกมาแต่ว่าผมแค่ต้องทำเป็นกลัวเพราะว่าในที่สุดแล้วมันจะจบลงด้วยการเจรจาระหว่าง สื่อท้องถิ่นซึ่งล็อบบี้ผ่าน เอ็น จี โอ ไปที่สภาคองเกรส แล้วก็ Facebook ซึ่งมีเงินเหลือเยอะซึ่งสามารถควัก เอาไปยื่น เป็น เขาเรียกว่าแรงจูงใจให้ ให้ให้ ให้บริษัทเอกชนซึ่งล็อบบี้ผ่าน เอ็น จี โอ สื่อเนี่ย ไปบอก เอ็น จี โอ สื่ออีกทีหนึ่งว่าโอเคถอยได้แล้วไม่ต้องผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้นะฮะ